เดี๋ยวนะ มันใช่ตัวเราจริงๆเหรอวะ พี่น้องเอ๋ย เมืองอีสานบ่เคยเศร้า เสียงแคนเป่าบ่เคยจาง เสียงโปงลางกับเสียงพิณ ยังได้ยินอยู่ดังก้อง มาเด้อซุมพี่น้อง มาสืบต่องานศิลป์ถิ่นอีสานดอกพายพื้น ให้ยังคงยืนยาวมั่นบ่มีวันหมองเก่า มาเด้อซุมหมู่เจ้า มาสรรสร้างดอกซอยกัน ดอกซอยกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัจฉริยวุฒิพิมพ์ปัด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี อายุ สิบแปด ปี เกิดวันที่ ห้า กันยา สองห้าสี่ห้า ครับ ห้องเรียนในอุดมคติของผมนะหรอครับ ทุกห้องเรียนคือห้องเรียนในอุดมคติของผมครับ ผมขอแค่ได้มีที่ยืน ได้มีที่สอน และถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆ นั่นก็ถือเป็นความฝันของผมแล้วครับ ขอแค่ความรู้ที่เราถ่ายทอดให้เด็ก ได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นั่นก็ถือเป็นความฝันของผมแล้วครับ ถ้าเกิดน้ำท่วมโลก สิ่งที่บอลจะทำเลยก็คือชุดที่อำนวยความสะดวกในทุกๆด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือด้านต่างๆครับ เช่น การอุปโภคบริโภค การใช้น้ำเราก็ต้องใช้น้ำที่สะอาดใช่ไหมครับ ดังนั้นน้ำที่เข้ามาในชุดเราจะสามารถประดิษฐ์และกรอง เพื่อที่เราจะสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้นั่นเองครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีชีวิตและการศึกษาอยู่ต่อครับ และเมื่อน้ำเข้าชุด น้ำจะเปลี่ยนเป็นอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับว่าเราจะขาดแคลนอาหารหรือไม่ เพราะชุดของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองครับ หอมดอกผักแขยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน ยังไงก็ขอฝากบอลเด็กน้อยจากอุบลคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ค่ายทุกๆคนด้วยนะครับ จังไดก็อย่าลืมบอลเด็กน้อยอุบลคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ค่ายอีกปีหนึ่งในเด้อครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ